โอ้โห หนึ่งในขนมปังที่กำลังไวรัลสุดๆ ตอนนี้คือชิโอบันใช่ไหม
เออ
วันนี้อาจารย์เมย์บอกนานาว่ามือโปรโชว์ปรุงของพวกเราเนี่ยนะคะ จะมาทำชิโอบันแต่เป็นเวอร์ชั่นของอาจารย์เมย์อยากรู้ว่าจะเป็นยังไงถามเขาดีกว่า ชิโอบันของคุณนี่มันเป็นชิโอบันไหม
ไม่เป็น
แต่หน้าตาเหมือน
อ่าเหมือนแต่เป็น
เรายอมรับมาว่าเราก๊อปเขา
<laughs> ค่ะ
เราเอาหน้าตาเขามา แต่ข้างในของเรามันแตกต่างยังไงหรอ
ใช่ค่ะ ข้างในเราใส่มอสซาเรลล่าชีส
ไม่ใช่แค่นั้นนะ มันมีกลิ่นหอมของกระเทียม
อืม อ่าใช่พอ
เธอทำอะไรกับเขา
อบมาเสร็จแล้วใช่ไหมเอาเนยกับกระเทียมทา
อืม เอาง่ายๆนะ ขนมปังกระเทียมชีส
ใช่
แต่หน้าตาเป็นชิโอบัน
<laughs> ค่ะ
มาดูวิธีการทำกันดีกว่า เนยกระเทียมที่เอามาใช้ทาขนมปังเนี่ยอาจารย์เมย์มันทำยากไหม
ง่ายมาก
เริ่มจากอะไร
ก็เอากระเทียมไปสับสับสับแต่ก็จริงๆสวยมากก็ก็จะเจียวกับน้ำมันใช่ไหมแต่วันนี้เราไม่ใช้น้ำมันค่ะใช้เนยสด
ใช้เนยสดชนิดเค็ม
เพราะมัน ใช่แต่ก็เวลาทาเข้าไปเราก็ไม่ต้องปรุงอะไรแล้วมันรสชาติออกมาเลย
เมนูของเราคือขนมปังชีส เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเริ่มจากการใช้แป้งสาลีทำขนมปังวันนี้เราใช้แป้งขนมปังตรายานอวกาศค่ะคุณผู้ชม
ใช่
เพราะว่าโปรตีนสูงสามารถดูดซึมน้ำได้ดี เหมาะกับการทำขนมปังทุกชนิด ไม่ฟอกสีเนื้อละเอียดเคี้ยวเข้าไปเสร็จแล้วเนี่ยอร่อยแน่นอนอ่ะ
อืม
แป้งขนมปังตรายานอวกาศนะคะ หลังจากใส่แป้งแล้วอาจารย์เมย์เขาให้ใส่ของแห้งรวมกันก่อน
ใช่ค่ะ
ครูนานาชอบบอกว่ายีสต์กับเกลือเนี่ยเขาไม่ใช่เพื่อนรักกัน
อืม
เพราะฉะนั้นต้องใส่ห่างๆกันถูกไหมคะ
ใช่ คือสมมุติยีสต์เจอเกลือใช่ไหมยีสต์จะตายยีสต์จะไม่ทำงานเลย
อ่าเพราะฉะนั้นเวลาคุณทำขนมปัง
อ่า
เวลาใส่เอ่อเกลือกับยีสต์แยกกันนะะเกลือป่นเสริมไอโอดีน
อืม
ยีสต์แห้งนะคะ ใส่ลงไปตรงกลางแบบนี้แยกที่กัน
อืม
จากนั้น
นมผง
ทำไมเราต้องใส่นมผงด้วยคะ
ให้เขายิ่งหอมขึ้น
อ่ะคุณเมย์นี่คือชีสสองแบบเหรอ เรามีชีสมอสซาเรลล่าแล้วก็ชีสขูดเหรอ
อืมอืม เปล่าค่ะอันนี้มันฝรั่งค่ะต้มแล้วก็ไปขูด
คุณบอกคุณทำขนมปังทำไมคุณเอามันฝรั่งมาด้วย
ใช่ มันทำให้ texture ของขนมปังมีความนุ่มขึ้น
โอ้โห ลองเอาไปใช้กันนะคะ สูตรนี้เออ แบบนี้ อ่ะ ขั้นตอนนี้นานาคนก่อนทีนึงได้ไหม
ได้
เพราะว่าอยากให้ตัวมันฝรั่งของเรากระจายตัว อ่ะ พอเขากระจายตัวแบบนี้แล้วง่ายที่สุดนะคะ ทำหลุมตรงกลาง ใส่อะไรบ้างคะอาจารย์เมย์
ใส่น้ำ
อ่ะ ใส่น้ำเปล่าลงไป ขยักหน่อยไหมคะ หรือไม่ต้อง
ไม่ต้องค่ะ
ไม่ต้องนะ อ่ะ โอเค
อืม
นอกเหนือจากการใส่น้ำแล้ว วันนี้ใช้ทีพอตข้นหวานด้วยค่ะคุณผู้ชม จริงๆแล้วทีพอตข้นหวานเนี่ยมีตัวช่วยก็คือเขามีนมเป็นส่วนประกอบ มันจะทั้งหอมแล้วก็มีรสหวานโดยที่ไม่ต้องใส่น้ำตาลทรายเพิ่มเลยค่ะ
ใช่
นี่นะคะ และนอกเหนือจากทีพอตข้นหวานแล้วเราใส่นมข้นจืดทีพอตแถบชมพูด้วยค่ะคุณขา เจ้านมข้นจืดทีพอตแถบชมพูเนี่ยนะคะ อร่อยหอมมันเข้มข้นถูกใจ กระป๋องนี้จะทำให้คุณทำอาหารได้ครบจบทุกเมนูคาวหวานนี่นะคะอ่ะเราจะเริ่มคนส่วนผสมก่อน นานายังไม่ใส่เนยตอนนี้ ได้แป้งแบบนี้แล้วเราจะใส่เนยสดชนิดเค็มของเราตามลงไป แล้วค่อยๆนวดต่อ เราจะนวดจนกระทั่งส่วนผสมของเราเนี่ยขึ้นเป็นฟิล์มบางๆ อ่ะขั้นตอนนี้จะยังไม่ใช้มือจะเห็นว่านานาใช้ตัวพายของเราตะล่อมก่อน พอเขาเริ่มเข้ากันแล้วเนี่ยนะคะ เราจะเอามือลงไปนวด อ่ะเราจะนวดจนแป้งของเราเนียนแบบนี้ อ่ะแล้วนวดยังไงถึงเรียกว่าแป้งใช้ได้แล้ว เราจะตัดแป้งมาหน่อยนึง
อืม
หลังจากเราตัดแป้งออกมาแล้วเนี่ยนะคะ เราจะดึงแป้งของเราขึงแบบนี้ แป้งที่ดีจะเป็นฟิล์มบางแบบนี้ อ่ะ
อ่ะ
แบ่งแป้งเป็นก้อนละกี่กรัมนะคะ
สี่สิบกรัม
ได้ค่ะ หลังจากได้แป้งเสร็จแล้วทำอะไรต่อจ๊ะ
คลึงให้กลมนะคะ โอเค พอคลึงให้กลมใช่ไหม เราก็ต้องคลึงให้ยาว
อ่ะคลึงกลมคลึงยาว
อ่า
เพราะเราจะทำเป็นทรงเหมือนคล้ายๆครัวซอง
โอเค กดลงไปนะ ลูกกลิ้งขึ้นห้องบน
ลงข้างล่าง
ลงข้างล่าง โอเค พออย่างนี้เสร็จแล้วใช่ไหม เราก็เอามอสซาเรลล่าลงไป เราก็ปิดที่นี่ ขึ้นมา
เคล็ดลับสำคัญของขั้นตอนนี้คือต้องซีลให้แน่น เพราะไม่เช่นนั้นแล้วระหว่างอบตัวชีสของเราจะไหลออกมา
ใช่ค่ะ ดูนะ แล้วก็ดึงอันนี้ขึ้นมา
โอ้ว้าว fantastic ขนมปังที่เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆนำเข้าอบเลยไม่ได้เพราะอะไรคะ
เพราะยังไม่ขึ้น
ทำไมต้องรอขึ้นก่อน
ให้ขึ้นเดี๋ยวมาก็จะได้นุ่ม แต่สมมุติเป็นแบบนี้ใช่ไหม เขาจะแข็ง
อ๋อ
อ่า
แบบนี้นำเข้าเตาอบไม่ได้ พักทิ้งไว้จนฟูเป็นสองเท่าแบบนี้ถึงนำเข้าเตาอบได้นะ
อ่ะ นานาสมมุตินะ ขอโทษนะ เราเอานิ้วนะจุ่มแป้งนะ เราไปกดอันนี้ ไม่มีบุ๋มเลย เพราะยังไม่ขึ้น แต่เมื่อไหร่ถ้าเอาแป้งนะ มากดแถวนี้จะเห็นไหม
อ๋อ อ่ะคุณขา ขนมปังอยากเช็คว่าได้ที่แล้วหรือไม่ดูแบบนี้ ปึ้ง อยู่ที่เดิมเลย ไม่มีรอยแปลว่าขนมปังคุณยังขึ้นไม่พอ
อืม
อ่ะ แต่ถ้าเกิดคุณกดลงไปตรงนี้ อย่างนี้ ปึ้ง เป็นรูลงไปแบบนี้ ขนมปังคุณขึ้นพอแล้วนำเข้าเตาอบได้นะจ๊ะขนมปังอบสุกร้อนๆ ไหนๆเราก็ทำขนมปังไส้ชีสแล้วว่ามีกระเทียมหน่อยๆ แต่ก็ไม่อยากวางกระเทียมให้คนเห็น เนี่ยเนยกระเทียมเปล่าๆ ทาลงไปเลย ที่ทำไว้ตอนต้นรายการแบบนี้ คุณไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวขนมปังเนี่ยจะซึมเนยเข้าไปเอง โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ ขนมปังร้อนๆแบบนี้เขาจะซึมเนยเข้าไปเลย คือถ้าเกิดว่าใครอยากทำกินนะ สูตรนี้ก็ทำง่ายมากๆ ดูสิ ไม่ต้องใช้เครื่องเลยอะ แล้วถ้าเกิดว่าทำขาย รับรองเลยว่าจะเป็นหนึ่งในเมนูขายดีของร้านแน่ๆอ่ะเดี๋ยวขอจัดลงจานเสิร์ฟนะ แล้วเดี๋ยวมายืนดูขนมปังด้วยกันค่ะ ทาดา เดี๋ยวกลัวคนจะไม่รู้ว่ามันคือขนมปังชีสอ่ะ นี่ขนมปังชีสเมนูของหวานที่มีกลิ่นหอมที่สำคัญนุ่มมากๆเพราะใส่มันฝรั่งอยู่ในนั้นด้วย และที่สำคัญที่สุดเลยนะ ชีสเยิ้มขนาดเนี้ยน่ากินขนาดเนี้ยได้เทคนิคและเคล็ดลับเยอะมากๆเลยจากอาจารย์เมย์วันนี้ อย่าลืมมาลองไปทำกันดูนะคะ